เท่าไหร่นี่ฮู้บ่ พันห้าร้อยบาท
โอ้
ว้าวรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง ตอนนี้มาอยู่สวนมาหาน้องเจนอ่านนท์กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมอสคือคนเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งในและก็ต่างประเทศมาพบพอกับ Kruอเนาะแล้วก็นนท์น้องเจนกำลังหดผัก สบายดีเด้ <laughs>
สบายดีกำลังหดสวน
กำลังหดสวนเบาแห้งแต่เสียงหันบ่ได้ยินหยังเลย
กำลังหดสวนเดี๋ยวนี้แล้วแล้วเนี่ย
แล้วแหละ
แม่น
ว้าวนี่เก็บกินได้แล้วว้าวทุกคนนี่ผู้ใดอยากกินอันผักบ้งมาเอานำน้องเจนเด้อนี่ผักบ้งงามๆ <laughs> ป๊าดทุกคน ผักบ้งเป็นตาแซบเก็บเอาไปคั่วเนาะคั่วกินป๊าดนนฮู้บ่อยู่ไหนนี่มีหยังหัว
บ่
บ่ฮู้
โดย
<laughs> บ่ฮู้ว่ามีหยังนี่เฮาจิมา อาจารย์พานนท์ไปเซอร์ไพรส์ว้า
โอ
ว
้
อย่าดีใจ
พอเดาได้ว่ามันของไผอันนี้
<laughs> ของไผเนาะ
ของพิมพ์แน่นอน
ของพิมพ์
เอ้าฮู้ได้แนวใด <laughs> ว้าวเท่าใดเท่าใดนี่
พันห้า
พัน
แม่นบ่พันห้าแม่น
แมนอาจารย์อาจารย์เคยบอกแล้วเนาะ
แม่น
เคยบอกให้ฟัง
โอ้ <laughs> อาจารย์อุ้ย
<laughs> ไม่ยัง
เขาใจคนไทยเขาใจดีใจดีเนาะแบบเขา
เอ็นดูแมน
แม่น
เขาอยากส่งเสริมให้น้องพิมพ์ได้เรียน เพราะว่าน้องพิมพ์แบบบ่มีเงินพ่อแม่บ่มีเงินจะส่งเรียนแล้วน้องพิมพ์อ่ะนนน้องพิมพ์เกือบสิออกโรงเรียนเนาะพอดีมี F C หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นอ่าเป็นสปอนเซอร์หรือว่าช่วยให้ทุนน้องพิมพ์ในการเรียน แต่น้องพิมพ์ยังบ่ฮู้เทื่อ <laughs> ฮู้อยู่ว่าได้เงินเนาะแต่อาจารย์ยังบ่บอกว่าสิให้มื้อใดหาจะไปเซอร์ไพรส์น้องพิมพ์มื้อนี้มื้อนี้พิมพ์ไปยัง
โอ้ย พิมพ์ไปสวนไปบกสวน
อ๋อไปบกส่วน อันนี้น่านนั่นผักบ้งบ่แม่นของน้องน่ะ
บ่แม่นอันนี้เขาตัดแล้ว
อ๋อเขาตัดแล้ว อันนี้ตัดแล้วนี่ว้าทางพี่กับแม่นผักบง
เต็มแต่สวนหมดแถวนี้
นน
หยัง
เงินหยังอันนี้ฮู้บ่ ฮู้
<laughs>
เลย
เงินยัง
เงินพัน
เงินพัน
<laughs> อ้าวอาจารย์ถามมาเงินประเทศยังอันนี้นะ
ประเทศไทย
ปาดขนาดนนอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ออกอยู่บ้านนอกแต่ว่านนยังนอกกว่าเนาะนนเนาะ
เลย
นนยังฮู้อยู่บ้านนนก็ใส่บ่
บางคนใส่
บ่แม่นบางคนใส่คนที่มีว่าซั่นๆเนาะ <laughs> เขาใส่เนาะอยู่บ้านอยู่อันจังหวัดที่ครูอยู่นี่ส่วนหลายเขาใส่เงินบาท เงินกีบก็ใส่เนาะอันดับหนึ่งก็คือเงินกีบอันดับสองก็คือเงินบาทแต่ว่าอยู่เมืองต้นเพิ่งนี่อันดับหนึ่งเนาะไปใส่กับเงินบาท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 จ่ายฮอดเงินเหรียญคือแต่อยู่ประเทศไทยเลยแบบเขาจ่ายเงินหั้นนะ
แม่น แม่น
อยู่เมืองต้นเพิ่ง ไปเข้าไปเซอร์ไพรส์พิมพ์
ไปทางนั้นบ่
ไปทางไหน
ทางนี้โมกว่า
อ๋อ ทางนี้ก็เป็นส่วนหมด ไปกันเลยทุกคนนี่ผักอันนี้เป็นตาเบี้ยเอาไปเบี้ยได้แล้วผักอันนี้นะเนาะ
แม่น
อู้นี่อาจารย์มักกินผักอันนี้แหละ อยากกินแกงผักตัวนี้น่ะ
<laughs> ใส่สิ้นหมูบ่คือแซ่บอาจารย์
<laughs> อ่าอยากกิน อยากกินนั่นผักตัวนี้แหละแกง
แกงสดน้ำ
แม่น แกงก็ได้ คั่วก็ได้ บ่จำเป็นต้องใส่ซีนอาจารย์บ่ค่อยจะพอปานใดเรื่องซีนถ้าเป็นซีนปลาบ่อาหารทะเลบ่จังซี่น่ะเออมักอยู่ ซีนปลาซีนไก่แต่ถ้าว่าซีนหมูหรือว่าเนื้อจะนี่บ่ค่อยปานใด ไข่นี่กินได้ทุกมื้อไข่ <laughs> ไข่ต้ม <laughs> ขอนี่กินไข่ต้มได้ทุกมื้อ นี่ พากันย่างมา ย่างมา จะเซอร์ไพรส์พิมพ์
กินยังบ่ฮู้
พิมพ์เฮ็ดสวน <laughs> มีสวนทุกคนเขาตัดหลายเทื่อละ
อ๋อผักงามงามโอ้ผักอันนั้นแซ่บเลย
อ๋อผัก นี่เขาเอาตะนางมาล้อม อ้านี่ผักอันนี้น่ะอยากกินผักอันนี้ พิมพ์อันนี้บ่แม่นของน้องน่ะ บ่แม่นผักน้องน่ะนี่ ป้าเขาตัดแบบนี้ โอ้นี่
ของคุณตัด
เขา ตัดแล้วก็ปลูกใหม่โอ้หอมป้อม ของไผโอ้น่ะ
ของคุณตาย
ของผู้ชาย ดู ปาดผุนสุดผุนผักหอม ปาดขยันแท้ได้จักโลแล้วเทียนฮะ
ได้ส่งรู้
<laughs> ป้าขอบก
โอ้
อ่ะอู้ คือบลกมันบลกเลยตี้หญ้านี่บกเลยอ่ะ อันนี้พิมพ์ตัดแล้วเทือหนึ่งเดี๋ยวนี้จะบกไหม เทือหนึ่งอ่ะซ่องเทือพิมพ์
ไปตัดเทื่อหนึ่ง อันนี้เฮ็ดเป็นครั้งที่สอง
ถ่ายคลิปอยู่ไรนี่
สบายดี
อ่า
สบายดี
สบายดีเด้อ <laughs> พุ่น ผักเขาตัดไล่
หอม
เดี๋ยวจะปลูกผักย่างต่อ
บ่ฮู้เทื่อ
บ่ฮู้เทื่อ
ว่าจะปลูกผักบุ้งเดี๋ยวจะซื้อปุ๋ย
ไปจะปลูกผักบง ปลูกผักอัน คือว่าผักหยังที่ว่าเฮ็ดส้มผักใดอะนะ ผักเขาตัดไล่แล้วเนาะ ดู
แม่น
อันนี้ตัดแล้วยังบ่ปลูกไม้เนาะ นี่ผักอันนี้ก็แซ่บก็อาจารย์มักกินก็ บ่นึงเก็บบ่
เก็บ เก็บแกงบ่ตอนแลง
แม่น
แกงใส่หยังไอ้บ่พอติ
เออาจารย์ซื้อไว้อยู่ตู้เย็นหั่น แต่ว่ามันบ่มีน้ำอันนี้มีน้ำอันนี้ นี่จะเป็นผักที่มีน้ำ
มีน้ำแซ่บแล้ววะ กิน
ก็บ่ต้องเอาอันน้ำนี้ก็เอาอัน ลืมเอาอันทงยางมาใส่ <laughs> ภาษาไทยนี่ <laughs> ทงยางนี่บ่แม่นเด้อ
ถุงยาง
ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าทงยางเนาะ
ถุงยาง
พิมพ์ เอ่อ <coughs> อาจารย์มียังจะให้ เดาเบิ่งมียัง ใจเต้นรัวๆ
บ่ฮู้
<laughs> อ๋อลืม ลืมเอามา
โอ้
ว้าว ขนม <laughs> กับยำยำ <laughs> แต่แล้วแต่แล้ว <laughs> พิมพ์ โอ้ พิมพ์จะร้องไห้แล้ว หายไหมหายไหม หายไหมหายไหม
นนยังไง
อานนท์ให้แล้วเอานนท์ว่าให้คือมือนั่นได้อาจารย์บ่มีเงินให้ได้นี่มันเงินเข้าได้ อันนี้มันเงิน เอฟ ซี พิมพ์แล้วมันเงินนั่น เอฟ ซี นนท์นนท์บ่มี เอฟ ซี เถื่อ <laughs> เจนก็บ่ได้ อ่าเจนจะให้นี่ ว่า น้องบ่ให้นี่เจนจะให้หนูเจนจะให้เห็นน่ะ <laughs> เจนก็บ่ได้ <laughs> มีแต่พิมพ์ได้ เท่าไหร่นี่ฮู้บ่
บ่ฮู้
พันห้าร้อยบาท
โอ้
ว้าวรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อยากเรียกร้องไห้
<laughs> อยากร้องไห้อ่าร้องไห้ร้องไห้เอามายืนอยู่นี่ อืม ใจ ใจ จะให้เห็นยัง
ดีใจ
ให้ดีใจ ให้ดีใจ เบิ้งเบิ้งเบิ้งหน้าแต่ละคนอ่ะเลี้ยวมาพี่นนท์ พิมพ์เออเจน
โอ้นน
นี่ แต่คนใดนี่มีแต่คนเดียวเนาะน้องพิมพ์ทุกคนเจนกับนนท์บ่ได้เนาะ เอฟ ซี น้องพิมพ์ฝากเงินมาให้น้องพิมพ์เนาะทุกคนนี่ พันห้าร้อยบาท ดีใจปะ
ดีใจ ขอบคุณนะคะ
จับใจรู้อยู่ทางไหนอยู่ทางนี้ติ
โอ้ยตาย ทางใน
เอามียังอยากเว้าบ่
มีหลาย
อ่ะ มีลายเอาลองเว้าเบิ่งมียังอยากเว้าก็เว้า
ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบ
ใจสั่นเลยพิมพ์
โอ
เอ๊ะไม่อ้ยากว่า
ย
มาสั่งเว้าเอาเว้าเว้าเว้าแนวใด
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ร่ำรวยในหน้าที่แบบหน้างาน
ขอให้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองให้ร่ำรวยหน้าที่การ
ใจสั่นอะ
ยาวยาวเลยนะ
งาน <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆดีใจตื่นเต้นหลายโอ้
ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่แบบงาน
ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีกินเลือใช้
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นบ่ยังบ่ออกเลยปากบ่ออกเลยว้าวปาดได้เงินอันนี้เงินหยังเงินหยังบ่ว่าบ่ฮู้เคยได้เด้อได้หัน <laughs> เทื่อที่เท่าใดแล้วว่าเพิ่นช่วยนี่ยังจื้ออยู่บ่บ่จื้อซ้ำ
เงินบาท ประมาณเทื่อที่สี่เทื่อที่ห้า
อ่าเทื่อที่สี่เทื่อที่ห้าพุ่นเบิ่ง <laughs> นน
แต่เป็นอย่างเลยเดียวเทื่อหน้าอาจจะได้คือกัน
<laughs>
ก็น่าจะได้ค่ะ
อ๋อบ่มีหยังสิเว้าเลยเว้าบ่เป็นเลย
บ่ตื่นเต้นเลยจ้ะ
จะเอาเงินหันไปเฮ็ดหยัง
จะเอาไปใช้จ่ายอัน ไปซื้อแฟบซื้อสบู่
อ่าเอาไว้ใส่ใจในการ
แม่นยามจำเป็น
อ่าประหยัดเพราะว่างานก็บ่เข้าเด้บ่ค่อยจะมีงาน
แม่น เดี๋ยวนี้ข้าวก็เกี่ยวข้าวหมดแล้วบ่มีหยังสิไปเฮ็ด
ไปรับจ้างก็บ่มีงานจะให้จ้างแล้ว
แม่น
แม่นนี่ก็เสาร์อาทิตย์ก็
เอาก็มาอยู่นี่ <laughs> แม่นก็ <laughs> นน
เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในห้องพักแล้วล่ะบ่มีเวียกให้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
บ่มีเงินจ่ายเจนให้ขึ้นให้ลง <laughs> เจนแห้งสิจบมเจ็ดปีนี้เงินจะเฮ็ดอันบัตรอิหยังปึ้ม
พาสปอร์ต
ปึ้มสมโนครัว
แม่นปุ่มสมุนครัวก็ยังบ่เฮ็ด
แล้วก็
แบบบัตรประชาชน
บัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ต
พาสปอร์ต โอ้ยเยอะมาก
<laughs> อย่างหลายอย่าง เนาะทุกคนถ้าพี่น้องฝั่งลาวเนาะช่วงนี้ถ้าอยากได้คนงานไป <laughs> รับจ้าง มาเอิ้นน้องๆสามคนนี้ได้เด้อ <laughs> ไปยกเครื่อง
อ๋ออันนี้ก็ไปนำเลย
เฮ็ดเป็นทุกอย่าง เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
อันนี้บ่อยากให้เฮ็ดเทื่ออย่างน้อย
<laughs> นนก็ตั้งแต่มานี่แม่บ่ฝากเงินมาเลย ตอนมาก็เงินเอาให้เท่าใดสองห้าพันหมดเลย <laughs> บ่เหลือเลยอาจารย์เอาให้หกสิบพันก็หมดแล้วนนยังเท่าใดบ่เหลือเลย <laughs> เนาะรู้สึกว่าในในความคิดและความรู้สึกของน้องคนไทยเป็นอะไรสำหรับน้อง
คือเขาดีสุด แบบเฮาบ่รู้จักแม่นแบบแบบบ่รู้จักกันเขาก็ยังช่วยเหลือ
ใจดี อืม
อู้ยตายแล้ว
เนาะ <laughs> พุ่นเขาขับรถได้ทางพุ่นเป็นฝากฝั่งไทยเด้อทุกคน ทางนี้เป็นฝั่งลาวกั้นแค่แม่น้ำโขง ถ้าคิดฮอดฝั่งไทยก็มีแต่ไปยามไป <laughs> ยืนฝั่งโขงเบิ่งเนาะขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญขอบคุณแทนน้องพิมพ์เนาะครูออ่าได้เป็นสะพานบุญครูอก็ดีใจแล้ว ถึงว่าครูอจะบ่มีจะช่วยน้องๆแต่ครูอก็ได้เป็นสะพานบุญครูอก็ดีใจเนาะที่ได้เห็นน้องๆได้มีโอกาสที่จะได้เรียน
นี่อันนี้สองคนนี้ก็ดีใจ
ดีใจนำอ่าดีใจนำนำเพื่อนเนาะโอเค ฝากกดติดตามช่องของครูอเป็นกำลังใจให้ครูอและก็น้องๆได้เด้อเนาะสิ่งสำคัญก็คือสนับสนุนช่องของครูอโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ครูอต้องกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายีดี
<laughs>
เดี๋ยวสิเบิ่งแม่เด้เอ้ยถ่ายคลิปแล้วนะ